You're for? Hmm, hmm, Access code Black Viking. Give me a secure line to asset metal zero one. Bryce, thanks for the tip on Kingfish. You should know Uncle Sam's got a kill capture right order on your head. Tell him to join the bloody queue. Macross bomb maker, Volk, is in Paris. We need to act before he bolts and I can't make the window. You're the only one I trust with this. I'm on it. The bastard used Procalion Industries as a front to distribute the WMDs. I'm en route to their European HQ. French special forces have located Volk, GIGN, tracked him deep behind enemy lines, but they're pinned down. You want us to unpin them. Prosecute the target as needed, but Volk comes back alive. <coughs> 8ปกสิเอ่าก็สวัสดีน่านด้วยนะนี่คือรายการ NSK TV และนี่คือเกม Call of Duty มันมาแฟนะเฮ้ยข้นไป มันใส่นอนดัวค่อยดีเดยวเฮ้ยเป็นไรอ่ะตายยังตายแล้ววัดวัดใหญ่เอ๊ะโอ้สาดอะไรวะเนี่ยแซนแมนเอเคยไปดอ เกียตกปลายตัดนี่นะไม่มีอะไรให้ยิงเ่ะอต้องมีมั้งอ่ะมีจะเตรียมปืนมัลำพากอะไรเฮ้ยไอ้สต๊ออะไรวะไอ้ยังไม่สอยยังกระจกหน้า เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ีใช่ลงก่อนลงก่อนโอ้ยนี่หน่วยลงยากจิบหน่อยหิ้นได้ไงไอ้สัตว์เป็นไหนไหนเฮ้ยหมอหม <c oughs> อหมอบ โอเคไปไม่ไปอ๋อข้างล่างนี่ใช่ไหมโอ้ยงูเยอะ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 โอเคไปได้คุณทำไงนะเออไม่มีใครเอ้า

không rồi bây giờ Boom Ê, này ừ. Ôi, yeah, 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 yeah. สบายเหรอฮ้ยเอ้ยไอ้สัตว์อะไรข้างหลังเชี่ยแมนลอยหลังกูอีกคว้างระเบิดไปแล้วเฮ้ยโุกคนจัดอาไปจีก่อนแล้ว chi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เฮ้ยข,ข้างในข้างในอะไรมึงเล่าไปไหนไปไหนกองทหารมันใช่ไหมของเราหราอือเปล่าเฮ้ยอะไรกูเล่ยา,ายังฟังยังไงไป

à, Ôi vị chi mẹ Ôi Ây hia Ây ra rồi Khoa

มุกแ้หรือเปล่าโอเคชุดเหมือนการินกันฮะวอลโล่อะกูนึกอยู่หลังอโลเนี่ยอ๋อนีโรดีว่า ลงต่อใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยลงมาได้เลยละแม่งลงตรงยัง้อ้าวลงมาตรงไหนวะเซนมน อ้าไม่กลัวหรอไม่ต้องใช้แล้วตามชิ้นมาเฮ้ยอยากได้ไฟมั้งอ่ะไม่รู เดี๋ยว่ามองไม่เห็นออ้ยโอ้ข้างในตัวนี้

Hãy chia mẹ má mặt lo em chia mẹ. Hãy kẹp, mẹ. Hãy chia mẹ. sắt flash, Ê flash, flash, <laughs> hey, hey. tam bai, tam bai, tam bai.

นอะยิงมาแล้ว้ยโอ้โหก็มาเนี่ยน่ยรถคอนนี้โอ้ยโอ้